สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบนำเสนอผลงานนวัตกรรม Innovation Chon 3 Award 2025 นวัตกรรมพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ ชื่อนวัตกรรม ชุดสื่อ Alphabet Kids Fun Box พัฒนาการจดจำตัวอักษรและคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเด็กปฐมวัย ดิฉัน นางสาวแพรวพรรณ ละม่อม ตำแหน่ง ครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนบ้านเนินตอง ปัญหาที่พบ 1. นักเรียนจำตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ได้ 2. นักเรียนไม่สามารถเชื่อมโยงตัวอักษรและภาพคำศัพท์ได้ 3. นักเรียนขาดความสนใจและสมาธิในการเรียนภาษาอังกฤษในรูปแบบเดิมๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนจะมีการท่องจำตัวอักษรในรูปแบบเดิมๆ ทำให้นักเรียนจำตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ได้ จะท่องแบบนี้ค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เมื่อนักเรียนยังจำตัวอักษรไม่ได้ ดิฉันจึงได้ศึกษาทฤษฎีการเรียนรู้ผ่านการเล่น ซึ่งเป็นแนวคิดที่นักทฤษฎีหลายท่านให้ความสำคัญ ทั้งเพียเจที่บอกว่านักเรียนจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อได้ลงมือทำ และไวกอตสกี้ที่บอกว่าการเรียนรู้ผ่านการเล่นร่วมกับเพื่อนนั้นสำคัญ ดิฉันจึงนำแนวคิดเหล่านี้มาใช้แก้ปัญหาหลักของชั้นเรียน โดยการออกแบบชุดสื่อ Alphabet Kids Fun Box โดยชุดสื่อ Alphabet Kids Fun Box ประกอบไปด้วยเกมทั้งหมด 4 เกม 1. เกมบันไดงูตัวอักษรภาษาอังกฤษ 2. เกมโดมิโน 3. เกมจับคู่ตัวอักษรและภาพคำศัพท์ 4. กระดานอ่านตัวอักษร A ถึง Z วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาให้นักเรียนชั้นอนุบาล 2 สามารถจำพยัญชนะ A ถึง Z ได้ครบถ้วน 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนชั้นอนุบาล 2 เชื่อมโยงตัวอักษรกับคำศัพท์และภาพได้ถูกต้อง 3. เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนชั้นอนุบาล 2 เรียนภาษาอังกฤษด้วยความสนุกและสร้างแรงจูงใจ ขั้นตอนการดำเนินงาน ผู้จัดทำใช้ขั้นตอน P D C A P Plan ออกแบบและผลิตสื่อนวัตกรรมให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก D ดู ทดลองใช้สื่อในชั้นเรียน C Check ปรับปรุงและพัฒนาสื่อ A Act นำสื่อไปใช้ในกิจกรรมรายสัปดาห์ จุดเด่นของสื่อ ออกแบบตามพัฒนาการปฐมวัย ใช้งานง่าย เข้าใจทันที สื่อทุกชิ้นถูกออกแบบให้เหมาะสมกับเด็กอายุ 4-6 ปี ทั้งขนาด สีสัน รูปภาพ และรูปแบบกิจกรรม ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เล่นได้จริง ไม่ต้องมีวิธีการเล่นที่ซับซ้อน ค่าประสิทธิภาพการจดจำตัวพยัญชนะและคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับดีมากถึงร้อยละ 77.78 และอยู่ในระดับพอใช้ร้อยละ 22.22 โดยสามารถแสดงเป็นจำนวนคนได้ดังนี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 9 คน มีค่าประสิทธิภาพอยู่ในระดับดีมากถึง 7 คน และอยู่ในระดับพอใช้เพียง 2 คน ในภาพรวม นวัตกรรมนี้ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาที่พบในชั้นเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พฤติกรรมการเรียนรู้ และบรรยากาศในชั้นเรียน จึงถือได้ว่านวัตกรรม Alphabet Kids Fun Box ถือเป็นสื่อนวัตกรรมที่ตอบสนองต่อปัญหาได้ตรงจุด สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และมีศักยภาพในการต่อยอด เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนในระดับปฐมวัยได้อย่างยั่งยืน